หยุด ครับเอา นั่งลง นั่ง เอายังเอายังหิมเมื่อกี้ เอายังหิม เอาลง ผู้ใด งัด เอายังหิม หยุดหยุดนี่หิม ลงไปลงไปลงลงไป
หยุดมือมา
คือยัง
ว่า
มาขับมา หยิบยังกิน
ที่บ้านไหนตัวที่บ้าน
ที่ว่าเด็กน้อยมันจุ่มกันเนี่ยมัน เอาเข้าไปไหม
เข้ามาเข้ามาเร็ว
ผู้กองครับขออนุญาตครับ
ดูหา
พอดีไอ้คนคนที่ ครับ เด็กน้อยมันจุ่มกันเนี่ย
ไป
ทีนี้มันมาตรวจมัน มันมัน
นั่งลง
ผมก็ไม่กล้าไปจับ ผมไม่กล้าไปจับทีนี้
ลง โยนโยน
ทีนี้มันมันมีบอกนึงอ่ะขี่รถเข้ามาแล้วมันมาเอา จริงๆได้ครับไอ้ที่ว่ามันมันจุ่มกันมันเอา ที่มีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันนึง
เฮ้ยเอียง
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันนึงมา มาแล้วทีนี้ผมผมไม่ทันผมก็เลยซุ่มซุ่มแล้วมันมีรถมาเอาจริงๆครับ ครับ ก็เอามาขึ้น ไม่ทันมันยังไม่เห็นผมปิดไฟปิดไฟ ยังเฮ้ย
เอียงเฮ้ย
รออย่าง นั่งนั่งนั่งอย่าพักนี่ยาเรานะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ดูนะครับ นี่เงยหน้าน้อง อย่าว่าเนาะ ตามนั้นเนาะ หันหน้ามาดูครับชื่ออะไรเรา โอเค ยอมรับ อันนี้ยาเสพติดเรากำไว้ที่มือไหนนะ มือนี้เนาะมารับยาเนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นยาเสพติดอ่ะเดี๋ยวเปิดดูหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดหน้าน้องดู นี่เป็นยาบ้าเนาะเดี๋ยวเทียบลงก่อน ดูนิดนึง เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะแจ้งสิทธิ์เราไปด้วยเนี่ย มีสิทธิ์พบญาติปรึกษาทนายหรือผู้ไว้วางใจ นะครับ ถ้ารับเจ็บป่วยมีสิทธิ์รักษาพยาบาล เบื้องต้นต้องถูกควบคุมตัวก่อนจะรับสารภาพให้การเป็นประโยชน์หรือไม่อย่างไรเป็นสิทธิของเราครับถ้าให้การที่เป็นประโยชน์ก็มีสิทธิ์ในการพิจารณา ขอผ่อนผันในการลดทอนผ่อนโทษของศาลท่าน เราชื่อนาย เบื้องต้นยอมรับเนาะยาบ้านี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเจ้าที่จะนับยาต่อหน้าเรานะให้มันเกิดความชอบธรรมและชัดเจนว่า ยาบ้าที่ เนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่กี่เม็ดนะครับให้มันเกิดความถูกต้องและชอบธรรมที่สุดแต่เราดูประกอบไปกับเจ้าหน้าที่